ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวเนี้ยใหญ่ ก็บ่อส่วนตัวเนาะ ปลามันติดกับน้ำก็ ปลามันก็เข้ามาได้หลายอุ๊ย กับน่าสังเกตคือหน้าท่อนะ แหน่มันแตกๆอ่ะ เนี่ย ใหญ่ ใหญ่ ยกเลย เมื่อกี้อะตอนที่ผมขี่รถผ่านอะเหมือนปลามันตกใจเลยไม่รู้นะ คลื่นแบบว่าใหญ่อะ แต่อาจจะเพราะน้ำตื้นด้วยก็ได้ ไง อ๋อตัวเล็กนะ ไง หนึ่งแต้มนะ เดี๋ยวเราปล่อยนะตัวเล็ก คลื่นใหญ่เพราะน้ำมันตื้นนะ อ่ะนี่นะ ตัวเล็กปล่อยไป อ่ะ ไปฮะ รอดแหวแล้ว อ่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับนานานักตกปลาทุกท่านวันนี้พบกับผมในช่อง TUL Fishing เช่นเคยนะ โดยวันนี้เราจะมาตีปลาช่อนข้างทางนะกับเดี๋ยวเราจะไปบ่อป้าที่เรารู้จักนะที่ที่ทำงานด้วยกันนี่แหละ จะไปลองดูวันนี้โดยใช้เซ็ตคัน spinning เหมือนเดิมนะยังคันที่สั่งใหม่ยังไม่มานี่แล้วก็เป็นวันนี้อาจจะใช้เป็นกบยางดำน้ำนะแล้วก็อาจจะสลับกับกบยางที่ผมทำเองนะเป็นรุ่นใหม่เดี๋ยวเอามา test ดู ไปฮะหมายนี้อาทิตย์ คลิปก่อนหน้านู้นยังไม่ได้นะที่มันลอกใหม่ตอนนี้ก็ มันน้ำเริ่มใสแล้วเดี๋ยวลองดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ไปฮะตามหาแต้มแรกกันร้อนมาก จะเจ็ดโมงแล้ว เงียบมากนะปกติวันนี้ ต้องมีมาทักทายบ้างนะ มันแปลกเกินไปมั้ยสำหรับหมายนี้นะ ปกตินี่ต้องมีทักทายแบบว่า หมายอะไรก็ต้องกัดแล้วอะ เหลือจะพอลงคลิปไปก็ได้นะหมายแตก แต่ท่อมันไม่ได้ปิดนะ มันก็ปลามันก็จะวนไปวนมาได้ นะ มีทักทายแล้วตัวหนึ่งนะ น่าจะตัวเดิม กัดไม่แม่นเลย หายเลยนะ ไม่ซ้ำเลย กับน่าสังเกตคือหน้าท่อนะ แหน่มันแตกๆอ่ะ นี่ไง ใหญ่ ใหญ่ ยกเลย อือหือ เรียบร้อยนะไซโลก็ว่าทำไมงัดไม่ขึ้น อือหือ เทียบกับคันเบ็ดได้เลยนะดูดิ อ่ะเทียบกับแขน เรียบร้อยนะหนึ่งแต้มไซโล อือหือ ไปฮะ แต้มแรกมาแล้วไซโลชื่นใจเลยไป อ่ะมาแล้วนะกับผลงาน แต้มแรก อืม เดี๋ยวแขนดินี่ อ่ะ ผลงานกบยาง นี่ กบยางเรื่อยเปื่อยนะมิดคอเลย อือหือ แต่ค่อนข้างจะหอมนะแต่ก็เก็บไว้ก่อน ขวัญถุง ไปฮะตามหาตั้งแต่ไปกันดูดิมาคุดดิน เยอะมากเป็นโลอะ ลุยเห็นไหมฮะ การสังเกตแหนแตกๆนี่แสดงว่า ได้ผลนะ แสดงว่าปลามันเพิ่งกัด หรือว่าไล่ลูกปลาไปนะ เนี่ยมันเป็นเวิ้งๆ ตัวนี้ก็ใหญ่ ดูดเหยื่อเบาๆอ่ะกระชากไปเลย รู้ด้วยน้ำหนักแรงที่มันกระชากไปเลยนะ ว่าใหญ่แน่นอน อย่างน้อยก็ ครึ่งโลเลยต้องมีนะ อีกหนึ่งแต้มนะนี่ ผลงานกบยางเรื่อยเปื่อยเมื่อกี้ลืมกดถ่ายนะนี่ หมายก็เนี่ยเป็นสระของ ป้าที่ทำงานที่ผมรู้จักนะเนี่ย เป็นหมายส่วนตัวนะหมายส่วนบุคคลต้องได้รับคำขออนุญาตก่อนนะถึงจะตกได้อ่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นงานง่ายหน่อยนะ ถ้าไม่ใช่ที่ของตัวเองก็ต้องลองถามดูก่อนนะถ้ามันใช่ที่สาธารณะโดยตรงเพราะว่านี่มันก็เป็นบ่อเนี่ยเขาขุดไว้เนี่ยทำสวนทำไร่นะ แต้มเล็กๆนะไปครับจริงๆมันขับกัดมาสวยมากเลยนะ
รอดแล้ว
ไม้เดียวโดนเลยจริง เป็นบ่อเลี้ยงปลา เบญจพรรณนะไหลดูดันมาเป็นคลื่นเลย ก็บ่อส่วนตัวเนาะ ปลามันติดกับน้ำก็ ปลามันก็เข้ามาได้หลายอุ๊ย อื้อหือ ไงล่ะ ปลาหลุดไปแล้วนะ ดีนะหลุดมา โอ้โหโอ้โห อื้อ หือ นี่นะ อีกหนึ่งแต้มนะ โอ้โห นี่มันเหรอบ่อปลาเลี้ยง สุดยอด สองแต้มแล้วอะเห็นไหมกระโดดกัดตุ๊บวัดบินขึ้นมาเลยนะ อือหือนี่เหรอปลาเลี้ยงตกง่ายอย่างที่คิดจริงๆด้วยโอ้โหปลานิลก็ขึ้นอยู่นะปลาแว่นเนี่ย กัดไม่โดนตัวเล็ก อันไหนวะนี่ ไม่รู้เหมือนกันปลาหมอหรือเปล่า ปลาหมอปลานิลหรือเปล่า อุ๊ยกัดแล้วน่ะ หลบอยู่ใต้ผักบุ้งผักกระเฉดเต็มไปหมดเลย อุ๊ยกัดไม่โดน ยังมีกัดด้วย แต่กัด แต่กัดไม่โดน ไม่โดนเหยื่อ ใช่แต่ตัวเล็กตัวเนี้ย ไม่น่าซ้ำละ พลาดแล้วพลาดเลย หลุดไปแล้ว ตัวเล็ก ตัวเล็กอ่ะนะจิ๋ววัดบินเลย เอาใหม่นะค่อยๆหาตัวไป หลุดอีกแล้ว เจ้าของนะครับสถานี ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวเนี้ยใหญ่ โอ้หลุด หลุดไปแล้ว ติดผักบุ้ง หลุดไปแล้ว ติดผักบุ้งอ่ะหลุดไปแล้ว ใหญ่ด้วยตัวเนี้ย เสียดาย ลกไปหน่อย เอาขึ้นยาก งัดไม่ขึ้นเลย โอ้เสียดาย สิว่าแว่นต้องติดป้ายแล้ว ห้ามจับปลา ห้ามเข้า ติดป้าย ใหญ่ด้วย พลาดไปเลย มาอีกแล้วนะ นี่กบกินกบไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ เพราะว่าร้อนแบตจะหมด วัดปลาหลุดไปเยอะ นี่ กบยางดำน้ำนะ กบยางเรื่อยเปื่อย นึกว่าช่อนกระโดดกัดนะ นี่ นะฮะ ร้อนแล้ว อ่ะครับ แล้วก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ผลงานปลารวมทั้งหมดวันนี้ห้าแต้มนะ ต้นคลิปหนึ่งตัว แล้วก็ปล่อยไปก่อนเปิดคลิป แล้วก็ไซโลหนึ่ง แล้วก็อีกสามตัว ให้เจ้าของบ่อไปนะ ให้ป้าเจ้าของบ่อไป แล้วก็กบอีกหนึ่งแต้มนะ แล้วก็มันมีกบกับอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้ถ่ายนะ ขี้เกียจเพราะว่าร้อน กล้องมันชอบตัดเองอะ อากาศอย่างเงี้ย มันชอบ นานๆอะ กดสิบนาทีอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่กัดนะ บางทีมากดมากัดตอนที่ไม่ได้กดถ่ายคลิปนี้ก็มี ก็เลยตัดปัญหาไม่ถ่ายเลย ได้แค่ช็อตกัด สามสี่ ตัวก็โอเคแล้วนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ที แอล Fishing ด้วยนะฮะ อย่าลืมนะ ครบ หนึ่งพัน Subscribe แจกกบยางฟรี ยี่สิบ ตัวนะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี สวัสดีครับ บาย